หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า สามแสน คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman shop เลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปที่มีชื่อว่า egg kevin's house นะครับ ก็คือบ้านไข่ของเควินอะไรประมาณนั้นนะนะ เกมเกมนี้เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะครับคุณผู้ชมที่เราสามารถเลือกเพศตัวละครหลักได้ด้วยนะ มีแซมชายนะครับ แล้วก็แซมหญิง เราเลือกเป็นแซมชายแล้วกันนะครับ ไปไปดูกันสำหรับเนื้อเรื่องในวันนี้ ไม่เอาน่าบิลลี่ นายจำไว้ดีนะ เราคือแซมนะครับ ไม่แซม เควินมีปัญหากับฉันที่โรงเรียน เขาต้องชดใช้ <laughs> ดูนะ หน้าบิลลี่อย่างเอา ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าบิลลี่เนี่ยมันจะขอให้เราช่วยนะครับ ช่วยปาไข่ใส่บ้านเควินนะครับ คือมันทะเลาะกับเควินมาจากโรงเรียนนะนะ โอเค ฉันจะช่วยกับไม่มีทางนะครับ แน่นอนว่าผมต้องไม่มีทาง ได้ ฉันจะทำด้วยตัวฉันเอง เอาแล้วบิลลี่ เฮ้ย อย่าบิลลี่ อย่า อย่า เอออย่า อย่าไปปาใส่บ้านเขา อู้กี่ฟองวะเนี่ย สี่ห้าฟอง อุ้ย เรียบร้อย บิลลี่กูทำอะไรลงไป ใช่ บิลลี่วิ่ง เออ โอ้หมากฝรั่งตกด้วย คือไปเฟี้ยงโดนเทียนครับ แล้วบ้านไฟไหม้ อันนี้คือบ้านของไอ้เจ้าเควินนะครับ เควินแบบอ้อสุด เรียบร้อยแล้วคือมีเสียงผู้หญิงร้องด้วยเว้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้ Breaking news บ้านเกิดไฟไหม้ขึ้น เราอยู่ข้างหลังนี่เป็นบ้านเล็กๆในหมู่บ้าน เราได้รับรายงานว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่ในบ้าน เราไม่ทราบความเป็นไปของเธอตอนนี้ว่าเธอตายหรือยัง สาเหตุของไฟไหม้เราก็ไม่ทราบ บิลลี่ไง เพราะบิลลี่ไง ยี่สิบปีต่อมาคืนที่หนึ่งว่ะ อุ้ย อันนี้คือโตกันหมดแล้วปะเนี่ย โอ้โห ไอ้ ไอ้แขนลาย <laughs> ไอ้แขนลายหน้าแบบนี้คือไม่ต้องสืบเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะมาร่วมงานกับคุณเนี่ย บิลลี่บอกว่าอะไร กูไม่อยากทำให้มันยิ่งใหญ่เหรอบนบล็อกทูบเนี่ย อ๋อ ดูเหมือนจะมา จะมาล่าท้าผีกันนะครับคุณผู้ชมในบ้านหลังนี้ เขาบอกประมาณว่าเราถ่ายทุกอย่างที่นี่ได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เฟกแบบปลอมทุกอย่างได้เท่าที่ปลอมนะครับ เพราะว่าพวกคนดูเนี่ยมันดูทุกอย่างนั่นแหละ เขาบอกนะครับ คุณพูดถูกกับมันไม่ถูกต้องแล้วก็จุดๆว่ะ ใช่ มันไม่ถูกต้องอย่างแน่นอน ใครจะสน พวกเขาตายไปแล้ว มาทำกันเถอะ โอ้โห คือ คือมึงไม่สนใจคำพูดกูเลยเหรอบิลลี่ ว้าว บิลลี่บอกนะครับ ดูที่นี่สิ นี่คือสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับวิดีโอของเรา ฉันคิดว่าคุณอยากดูรอบก่อนตัดสินใจว่ะ คือตัวเราบอกนะครับ บิลลี่ อะไรก็แล้วแต่ พบเราข้างนอกเมื่อคุณเสร็จ พวกนั้นมันออกไปรอนอกบ้านแล้วนะครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดเพราะไอ้บิลลี่เลยเว้ย คือทำไมตัวละครชื่อบิลลี่นี่มันเป็นตัวร้ายทุกทุก map เลยป่าวะ <laughs> ไอ้ map Hide and Seek with Billy เนี่ยซ่อนแอบกับบิลลี่ อันนั้นคือมันก็ร้ายอะนะ เออในนี้มีอะไรไหม ไม่มีว่ะ เตียงก็ไม่มี อันนี้คืออะไรอะ Fun Dungeon dungeon แสนสนุก อะไรคือ dungeon แสนสนุกวะ ทำไมมันถึงติดป้ายชื่อ dungeon แสนสนุก เฮ้ย คุณรู้สึกไม่สบาย ออกไปจากบ้านหลังนี้เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเลย อยู่ดีใจเต้นตึกตัก บิลลี่บอกว่าคุณคิดยังไง ฉันชอบมันกับฉันไม่ชอบมันมีประตูที่น่าขนลุกใช่มันมีประตูที่น่าขนลุกอยู่ไว้เพื่อนเราบอกว่าประตูใต้ดินนะครับที่นำไปสู่ dungeon แสนสนุกบิลลี่บอกว่าอาจจะมีใครบางคนมาพ่นสีที่นี่ก็ได้บิลลี่บอกว่าสตีเฟนจำไว้ว่าคุณนำกล้องของคุณไปในวันพรุ่งนี้คือนัดกับสตีเฟนแล้วนะครับว่าให้เอากล้องมาในวันพรุ่งนี้ ในคืนต่อมา แซม ต้องรู้อะไรอยู่ในนั้นชั้นใต้ดิน เฮ้ยเอาว่ะ แซมกูถอดจิตได้เลย <laughs> เดี๋ยวจอขาวเฮ้ยแซมถอดจิตบิลลี่สตีเฟน มีอะไรอยู่ในชั้นใต้ดินเอาแล้วมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในชั้นใต้ดินครับอันนี้คือฝันนะผู้ชม เข้าไป แล้วไง แล้วไงอะมืด แซมอืมจุดๆบางทีมันอาจไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ อุ้ย มีมือมีมือมาจับไหล่กระชากเราเข้าไป มองไปที่มีดครับ มันต้องมีอะไรแปลกๆอยู่แน่นอนเว้ย ฉันพร้อมแล้วกับไม่แน่ใจ เฮ้ยเราพกมีดมาแล้วเราก็ต้องพร้อมสิวะฉันพร้อมแล้วแซมใช่มาเริ่มกันเลยเพื่อนสุดยอดดีใจที่คุณบอกแบบนั้นนะตอนนี้มาดูข้างในกันเถอะแซมไปหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เสียงดังหน่อยฉันคิดว่าเราสามารถโน้มน้าวผู้คนได้ดีหลอกผู้คนได้นะหลังจากที่คุณได้ยินฉันพูดเกี่ยวกับพวกผีคนตายเนี่ยให้คุณทำเสียงได้เลยอ๋อให้เรามาหลังประตูนี้นะครับมาคอยปิดประตูอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อคือ <laughs> คือมันจะหลอกคนดูเว้ยคุณผู้ชมฉันควรกดประตูนี้เพื่อทำเสียงหรือไม่เออมีใช่กับไม่นะครับทุกการตัดสินใจนะครับจะเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องได้คุณผู้ชมว่าไงคือแค่ปิดประตูมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งปิดปิดไปแล้วกันเนาะโอเค นี่น่าจะได้ผลนะ สวัสดีโซเชียลคืนนี้เรามาอยู่ในบ้านที่ถูกทิ้งร้างมันถูกทิ้งร้างมา ยี่สิบ ปีแล้วเพราะไฟไหม้นะมีข่าวลือว่ามีผีของแม่ลูก แฮมตามที่คุณเห็นวิญญาณไม่มีความสุขกับการปรากฏตัวของเราใช่บิลลี่งั้นเราจะทิ้งมันไว้ที่นี่ในคืนนี้แล้วกลับมาในวันพรุ่งนี้มาเจอกันที่นี่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันอีกครั้งนะ
ผมคิดว่าผมจะมาเร็วกว่าที่คุณนัดนิดหน่อยนะ ผมมีบางอย่างที่อยากจะจัดฉากขึ้นมานะ
โอ้โหคือที่สามสีแดงด้วยคุณเห็นหรือยังว่ายอดวิววิดีโอเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนไม่ฉันยังไม่เห็นบิลลี่เรามีผู้คนกว่า สามพัน คนมันง่ายมากเลยที่จะหลอกพวกนั้นย้ายสตีเฟนรอไปกันเถอะ หาสตีเฟนนะคุณผู้ชมแย่แล้วแล้วต้องไปหาที่ไหนอะหรือว่าเจ้าสตีเฟนคือมันมาก่อนแล้วมันก็เข้าไปใน fun dungeon วะบิลลี่บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ เว้นแต่ เว้นแต่ใช่แล้วแหละ ประตูบานนี้แหละเพื่อนเว้นแต่เนี่ยแหละคุณไม่คิดว่าเขาจะลงไปที่นั่นใช่ไหม สตีเฟนนายอยู่ไหนกันฟะ จะลงมาที่นี่ทำไมวะเนี่ยสตีเฟนคุณลงมาข้างล่างนี่เหรอเราบอกว่าบิลลี่ฉันไม่ชอบมันเลยออกไปจากที่นี่กันเถอะไม่แซมเราจะหาเขามองหาเบาะแสเพื่อหาสตีเฟนนะคุณผู้ชมโอเคสตีเฟนสตีเฟนสตีเฟนอุ๊ยอะไรเนี่ยอ่าหูฟังของสตีเฟนว่ะเอาว่ะ นี่คือหูฟังของสตีเฟนเหรอ ใช่แล้วนี่คือหูฟังของเขา แล้วตัวมันหายอุ๊ย ไม่ใช่ฉาก jump scare แต่ทำคุณตกใจ โดนใครทุบหัวไม่รู้ครับคุณผู้ชม บบิลลี่เกิดอะไรขึ้นโอ้ดีคุณตื่นแล้วนี่ไม่ต้องกังวลกับเขาหรอกเขาไม่ได้ยินเสียงคุณหรอกในตอนนี้คุณเป็นใครปล่อยเราไปเถอะคุณต้องการอะไร คุณเป็นใครวะต้องถามก่อนเลย ให้ฉันแนะนำตัวเองใหม่ไหมแซม เควิน งั้นแซมคุณจำจะได้หรือยังโอ้โหเควินไอ้หนุ่มคนนั้นเจ้าของบ้านที่เราไปปาไข่ใส่ครับคุณผู้ชมสตีเฟนอยู่ไหน ถามหาสตีเฟนก่อนผู้ชายที่มีหูฟังเหรอไม่ต้องกังวลหรอกฉันปล่อยให้เขาทำลายแผนของฉันไม่ได้นะจะมีธุระจัดการกับบิลลี่ก็คือเหมือนว่าเควินจะมาแก้แค้นบิลลี่เหรอ โอ้โหตบเข้าดังป้าบเดี๋ยวก่อนเควินเหรอคุณเป็นยังไงบ้างทำไมจะถึงถูกมัดอยู่ล่ะเควินบอกว่าคุณอาจคิดว่าฉันตายเพราะไฟไหม้ใช่ไหมฉันไม่ได้กลับบ้านไปในตอนนั้นฉันพลาดรถบัสดังนั้นฉันเดินกลับบ้านน่ะแม่ที่น่าสงสารของฉันเธอถูกขังอยู่ในบ้านเธอออกมาไม่ได้ โอ้โหคือแม่เควินพิการด้วยยังไงก็ตามเนี่ยเรามีเรื่องที่จะต้องคุยกันเรื่องอะไรคุณจำได้ไหมที่คุณเผาบ้านของฉันอะไรคุณคุณคุณไม่มีหลักฐานว่าฉันทำนะฉันไม่ชอบคนโกหกบิลลี่ นี่ไงหมากฝรั่งของคุณมันคุ้นคุณไหมจะพบมันด้านนอกตอนเกิดไฟไหม้เอาแล้วเดี๋ยวไปทิ้งเบาะแสไว้พอพอผมผมผมโหติดติดอ่างเลยบิลลี่กู <laughs> คุณไม่ต้องพูดอะไรหรอกไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณออกไปจากที่นี่ได้ได้โปรดเถอะเควินมันเป็นอุบัติเหตุผมไม่คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นฉันไม่สามารถช่วยแม่ของฉันได้ ฉันพยายามที่จะช่วยเธอแต่ไฟมันร้อนมากเกินไปฉันใช้ชีวิตในใต้ดินมาตลอดยี่สิบปีแต่แกเนี่ยมันโง่เองที่มาที่นี่เพื่อให้ฉันแก้แค้นฉันจะแบ่งปันโชคชะตาเดียวกันกับแม่ของฉันให้พวกแกยังไงล่ะฉันรอเวลานี้มายี่สิบปีมันจบได้แล้ว ลาก่อนบิลลี่แซมเฮ้ยโอ้โหมันเผาจริงแซมเราต้องไปจากที่นี่ อ่าหยิบมีดออกมาสวย คือเหมือนเราฝันร้ายนะครับเกี่ยวกับห้องนี้เราก็เลยหยิบมีดติดตัวมาโอเคลุกขึ้นมาแก้มันบิลลี่ครับโอเคเฉือนเฉือนเฉือน อ่าเรียบร้อย ขอบคุณแซมออกไปจากที่นี่เร็วบางทีฉันอาจจะไม่ได้รับการแก้แค้นในคืนนี้แต่วันหนึ่งความยุติธรรมจะต้องมาหาฉันแน่นอนปล่อยเขาไปกับฆ่าเควินว่ะคือมันเป็นความผิดของไอ้บิลลี่เว้ยที่มันไปเฟี้ยงไข่เนี่ยแต่เราห้ามแล้วมันก็ไม่ฟังนะครับเราจะไม่ให้เขาทุกข์ทรมานอีกเว้ย เราทำแม่เขาตายไปจากที่นี่ซะเควิน โอ้สรุปแล้วนะครับเราปล่อยเควินไปครับคุณผู้ชมคือเราไม่ได้ฆ่าหรือว่าเราไม่ได้บอกตำรวจนะครับสิ้นสุดนะครับจบแล้วมีชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่นะครับสตีเฟนคือไม่ทราบนะครับสถานะการมีชีวิตเหยื่อที่ฆ่าบิลลี่และสตีเฟนตายในห้องใต้ดินอ๋อคือสรุปแล้วนะครับสตีเฟนมันตายเว้ยมันโดนเควินนี่ฆ่าโอ้โหคือแบบอยากจะลองมากเลยว่าถ้าเกิดเราเลือกที่จะฆ่าเควินมันจะเป็นไงเนี่ยเสียงรถตำรวจมาในตอนจบเนี่ยตำรวจมันต้องมาเจอเราอย่างแน่นอนเว้ยและแซมแล้วก็เควินเนี่ยมันต้องโดนตำรวจรวบอย่างแน่นอนเว้ยผมเชื่อแบบนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากลองเล่นเกมเนื้อเรื่องแบบนี้มี choice ให้เลือกนะครับแบบนี้แล้วก็มีผลกระทบกับเนื้อเรื่องด้วยนะผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถกดเข้ามาเล่นได้เลยนะ